ว่าเราควรที่จะสร้าง AI ที่เข้ามา augment ก็คือทำให้คนเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
และไม่ควรที่จะมา replace คนเลย เขาไม่ใช่แค่ถามตอบละแต่เขาเหมือน
อา
agent คนหนึ่งที่รับคำสั่งได้ คิดวิเคราะห์ได้ แล้วมีแขนมีขาไปเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตทำโน่นทำนี่ได้ก็เป็น
อา
agent ขึ้นมาครับ หลายๆ คนก็มองว่าตอนนี้เชื่อว่า AI กำลังปฏิวัติ เทรนด์การทำงาน การใช้ชีวิตของคนในยุคใหม่
มันจะเป็นเหมือนมนุษย์เลยไหมต่อไปมันจะแบบ ช้อปปิ้งได้มีการจ้างงาน ไอ้หุ่นยนต์ตัวเนี้ยเพราะมันเหมือนคนแล้วอะเพราะมันทำงานได้มันเก่งละมันก็ได้เงินเดือน แล้วมันก็สามารถไปซื้อของได้ อะไรเงี้ยมันช่วย build GDP ประเทศได้มันเป็นเหมือนคนคนหนึ่งมันจะขนาดนั้นเลยไหม
ปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะเห็นพวกโรงงานเป็นพวก adopt ก่อน
เอาไปใช้อืม
แต่ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะเห็นตามบ้านเอามาช่วย ล้างจานช่วยพับผ้างานทั่วไปอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเห็นมากขึ้น แล้วก็ช่วยซื้อของเนี่ยก็อาจจะเป็นภาพไกลๆไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
AI อ่ะไม่ได้ถูกต้อง 100%คือต้องบอกว่าระบบคอมพิวเตอร์ทุกอย่างอ่ะไม่มีวัน
ค่ะ
100%ดังนั้นยังแนะนำให้ทุกอย่างที่เป็นระบบที่จะ
ค่ะ
automate เนี่ยต้องมี human มาเช็คท้ายที่สุด
อะฮะ
มาขัดเกลานิดนึงว่ายกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ตัวอย่างเดียวกันเลยว่าก่อนที่จะโพสต์เนี่ยให้ฉันตรวจก่อนนิดนึงแล้วฉัน approve แต่ในอนาคตถ้าเราเห็น
อืม
AI ใช้อยู่กับทุกอิเล็กทรอนิกส์
อืม
gadget
อืม
แล้วก็คนเราเนี่ยใช้ AI เป็นสมองที่ 2
อืม
หมายความว่าเราถามตอบกับ AI แล้วก็ใช้ช่วยงานเยอะมากๆ ทุกคนเลยเนี่ยกลายเป็นว่า requirement หรือความต้องการเทคโนโลยีพลังงานเนี่ยจะสูงขึ้นมากๆ
อืม
ซึ่งพอพลังงานสูงขึ้นมากๆเนี่ยเราก็ต้องมีโรงไฟฟ้าหรือว่าโรงพลังงานแหล่งสร้างพลังงานที่สร้างพลังงานได้เยอะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นเทรนด์หลายๆinvestor
อา
ที่ไปลงพวกโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็ก
ตอนนี้จะว่าไป AI เก่งกว่ามนุษย์ไปแล้วค่ะ เพราะว่ามันสามารถทำงานบางอย่างได้เร็วแล้วก็แม่นยำกว่าเรา แต่ว่ากันว่าต่อไป AI อาจจะเก่งขึ้นไปอีก สามารถทำงานได้หลากหลายขึ้น และต่อไป AI เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแค่สมองเท่านั้นค่ะ แต่มันอาจจะมีตัวตนมาเป็นเพื่อนร่วมงานที่นั่งข้างๆคุณ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เราไปพูดคุยกันต่อนะคะว่ายุค AI ปฏิวัติอุตสาหกรรม เมื่อ AI เก่งกว่ามนุษย์กับดรณรงค์ผู้เชี่ยวชาญด้าน AI จาก SCB 10X ค่ะ เทรนด์จากนี้ไปค่ะคุณตีมันจะเป็นยังไงสำหรับ AI คือคนที่กลัวว่ามันจะมาแทนคน มันจะทำงานแทนเรา มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่า
จริงๆ นักเศรษฐศาสตร์เขาก็มีการศึกษาอยู่เรื่องAI
ค่ะ
มา replace หรือ augment replace ก็คือมาทดแทนมาแทนคนไปเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็Augment
ค่ะ
ก็คือมาเสริมคนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็นักเศรษฐศาสตร์หลาย ๆ ท่านก็พูดไปในเสียงทิศทางเดียวกันว่าเราควรที่จะสร้าง AI ที่เข้ามา augment ก็คือทำให้คนเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
และไม่ควรที่จะมา replace คนเลย แต่ก็ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีเนี่ย
อา
บางทีมันก็มีการ replace บางส่วน
อืม
ยกตัวอย่างอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ทุกอย่างยังไม่ใช่ดิจิตอลยังเป็นกระดาษอยู่เนี่ยก็จะมี messenger ที่คอยส่งกระดาษ พอมีเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตทุกอย่างมันดิจิตอลหมด คนนี้ก็หายไปหมายความว่ามันไม่ใช่ความตั้งใจที่เราจะทำร้ายคนคนเนี่ยให้งานของเขาหายไป แต่ว่าเนื่องจากเทคโนโลยีมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราอาจจะไม่ได้จำเป็นงานบางชนิดแล้ว
อืม
AI ก็เป็นเทคโนโลยีอีกชนิดหนึ่งแล้วกันที่อาจจะมาทำให้งานบางชนิดมันหายไป หรือว่างานอีกชนิดอื่นๆเนี่ยก็อาจจะเข้ามา augment หรือมาทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้น ปกติแล้วอ่ะเหมือนผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินว่า
ค่ะ
จริงๆเราต้องมอง งานเนี่ยหรือ job เนี่ยเป็น task หลายๆ task ยกตัวอย่างเช่น การที่ผมมีตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งเนี่ยผมมีหน้าที่การงานในตำแหน่งเนี้ยเยอะมากเลย ผมไม่ได้ทำงานชิด
อย่างเดียว
อย่างเดียว ดังนั้น AI จะเข้ามาแทรกงาน task แค่บาง task แต่ไม่ได้มาแทรกทั้ง job ทั้งหมดกลายเป็นว่าแต่ก่อนผมต้องทำ
อืมอืม
task 10 task ทำเองหมดเลย เดี๋ยวนี้ task ประมาณ4 task อาจจะใช้ AI เข้ามาช่วยทำให้มันเร็วขึ้น
อืม
task อีก6 task ผมต้องใช้แรงเยอะอยู่ ผมอาจจะมีแรงเหลือไปทำงานอย่างอื่น
อืม
เพิ่มขึ้นได้ กลายเป็นว่า
อืม
productivity ควรจะเพิ่มขึ้น ผมมี
อืม
capacity ในการทำงานที่มากขึ้นกว่าเดิม โดยที่มี
อืม
AI เข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างในเทรนด์ปี 2025 เนี่ยค่ะเราจะเห็นอะไรใหม่ๆบ้างสำหรับ AI ในปีนี้
เทรนด์ของปีนี้แล้วกันนะฮะผมขอแตะออกเป็นเทรนด์ที่เป็นเทรนด์ระดับผิวที่คนเราจะเห็นตามสื่อข่าว
ค่ะ
กับเทรนด์ที่อยู่ข้างล่างที่เป็นขึ้นซุ่มอยู่ขึ้นใต้น้ำที่จะเป็น
ค่ะ ซุ่มอยู่ อ่า
research
ค่ะ
เทรนด์ระดับผิวเนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะได้ยินแล้วเรื่อง agentic AI การที่ AI สามารถทำตัวเหมือน agent ได้ สามารถสั่งการทำงานแล้วคิดไปต่อกับ task อื่นๆได้
อธิบายได้ไหมคะ ว่ามันเป็นยังไง
โอเคก็
คือสมมุติเป็นพี่อ๋อยหนึ่งคน เราเป็นพิธีกรอยู่อย่างเงี้ย
ฮะ
เราอยากจะให้มีอีกคนหนึ่งช่วยเขียนสคริปต์ให้เราหน่อย ก็เป็นใช้ AI มาช่วยได้
ฮะฮะ
เป็นช่างภาพได้ไหม
อาจจะไม่ถึงขั้นนั้น
อาจจะไม่ถึง
<laughs> ก็
คือแปลว่ามันสามารถทำได้หลายหน้าที่อย่างเงี้ยเหรอคะ
จริงๆ AI แต่ก่อนก็สามารถทำได้หลายหน้าที่อยู่แล้วฮะแต่ว่าagent
อ่า
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วกัน แต่ก่อนที่เราใช้ ChatGPT อ่ะเรามีคำถามหนึ่งเราถามเข้าไปปุ๊บเขาก็ตอบคำถามมา
อืม
ยกตัวอย่างเช่น
อืม
ช่วย summarize หรือย่อบทความนี้ให้หน่อย โยนเข้าไปปุ๊บเขาก็ย่อกลับมา
อ่า ค่ะ
แต่ตอนนี้ agent ก็คือสามารถคิดแล้วก็แตก task แล้วมีแขนมีขาออกไปทำอย่างอื่นได้ ผมขอยกตัวอย่างแล้วกันว่า
อ่า
ตอนนี้เราอาจจะบอกว่าช่วย เขียนบทความหนึ่งที่เกี่ยวกับ AI แล้วก็ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย
อ๋อ
ในวันที่วันอังคารตอน5โมงให้หน่อย
โอ้โห
กลายเป็นว่าเขาต้องคิดละว่าการที่จะทำสิ่งที่ผมสั่งเมื่อกี้ได้ต้องมีอะไรบ้างแตก task ออกมาพอเขาแตก task ออกมาปุ๊บอะเขาไปทำ task หนึ่งก็คือไปหาข้อมูลก่อนว่า AI ตอนนี้เป็นยังไง
อ่า
เอาข้อมูลพวกนั้นมาย่อย digest แล้วก็ ย่อสรุปความแล้วก็มาเขียนเป็นบทความ
อ่า
พอเขียนเป็นบทความปุ๊บเขามีแขนมีขาละเขาก็
อ่า โพสต์ไปด้วย
ไป
ไปโพสต์
เชื่อมต่อกับ Facebook ไปเชื่อมต่อกับ
อืม
Twitter อะไรเงี้ยแล้วก็ไปโพสต์ตามเวลาที่เราสั่ง
ค่ะ
กลายเป็นว่าเขาไม่ใช่แค่ถามตอบละแต่เขาเหมือน
อ่า
agent คนหนึ่งที่รับคำสั่งได้ คิดวิเคราะห์ได้ แล้วมีแขนมีขาไปเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตทำโน่นทำนี่ได้ก็เป็น
อ่าโอ้โหอันนี้มันคืออันเนี้ยมันเป็นแบบชีวิตจริงเลยนะ
agent ขึ้นมาฮะ ใช่ฮะ
คือทุกวันเนี้ยให้เขาช่วยสรุปหรือเอาข้อมูลเยอะๆเอาไปใส่แล้วเขาทำให้แต่เราก็ต้องเอามา
ฮะ ใช่ ทำต่อ
ทำต่อ อย่างเงี้ยคนที่ทำงานในโซเชียลมีเดียจะรู้ว่าอะทำเสร็จฉันต้องเอาไปโพสต์มันจะต้องมีพนักงานอีกคนหนึ่งที่เป็นฝ่ายโซเชียลเอาไปช่วยจัดการต่อให้
ฮะ ใช่ ใช่
นี่ไงมันแทนคนแล้วคุณตี <laughs> คือแปลว่าถ้าอีกหน่อย
<laughs>
คุยกับมันเลยสั่งปุ๊บไม่ต้องมีคนแล้วสิ
ฮะ อย่างพนักงานโซเชียลมีเดียเมื่อกี้ผมเข้าใจว่าจริงๆเขาก็จะมี
ค่ะ
task อื่นที่เขาต้องทำอยู่ อาจจะแบบว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยเวลา
อืม
AI ทำมาปุ๊บอะเราอาจจะทำแบบ human in the loop human in the loop ก็คือก่อนโพสต์เนี่ยให้ฉันตรวจก่อน เพราะว่า AI อะไม่ได้ถูกต้อง100%คือต้องบอกว่าระบบคอมพิวเตอร์ทุกอย่างอะไม่มีวัน100%ดังนั้นยังแนะนำให้ทุกอย่างที่เป็นระบบที่จะ
อืม ค่ะ ค่ะ
automate เนี่ยต้องมี human มาเช็คท้ายที่สุด
อ่าฮะ
มาขัดเกลานิดนึงว่ายกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ตัวอย่างเดียวกันเลยว่าก่อนที่จะโพสต์เนี่ยให้ฉันตรวจก่อนนิดนึงแล้วฉัน approve
อืมอืม
กลายเป็นว่าจากแต่ก่อนคนที่ทำสื่อเนี่ยต้องเป็นคนมานั่งทำ operation ตอนนี้จะเป็น manager level
อืม
manager ก็คือมานั่งคุม AI แทนให้ AI คนนี้หาข้อมูลให้
อืม
AI เขียนปุ๊บแล้วเราเป็น
<laughs> อืม
manager มานั่งตรวจเช็คเป็น editor มานั่งตรวจ แล้วเรา
ค่ะ
approve approve ก็คือให้มันไปโพสต์ตามที่ต่างๆ
อ่า อันนี้คือ Agent AI
ใช่ฮะ
ซึ่งอันนี้เป็นระดับผิวคือเห็นแน่ๆเห็นแล้ว
ใช่ใช่เห็นแล้วฮะแล้วก็มีหลาย
อ่า
ๆ ที่กำลังพัฒนา เราก็จะเห็น
อืม
Product ที่เป็น Agent AI เยอะขึ้นเรื่อยๆฮะ
อ่าโอ้โหน่าสนใจมากมันจะมีถึงขั้นแบบเราสั่งให้สมมติมีตัวเมื่อกี้หนึ่งตัวละบอกให้ไปโพสต์ในโซเชียล เราบอกอีกตัวหนึ่งได้ไหมให้ตัวเนี้ยเป็นคนคิดรายการใหม่ อ่ะตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองช่วยไปประชุมกันหน่อยแล้วก็กลับมาบอกฉันเนี่ยทำได้ไหม
ช่วยประชุมเนี่ย จริงๆ
<laughs> ไปคุยงานกันน่ะแล้วคือกลับมา feedback พี่อย่างเงี้ยได้ไหม
จริง ๆ มันมี Twitter ที่คนเอา AI สองตัวมาคุยกันนะฮะมันก็มีแต่ว่าปัจจุบันละกันยังไม่ได้มีขนาดนั้น
นั่นไง <laughs> อ่า
เพราะว่าเราอาจจะยังตั้ง objective ตั้ง goal ไม่ได้ว่ารายการนี้ goal ของเราต้องการอะไร แล้วก็
อืม
AI อาจจะยังไม่ได้เข้าใจaudience ของที่เรามีอยู่อะได้ดีขนาดนั้น แปลว่าพอไม่ได้เข้าใจ
อืม
audience เยอะขนาดนั้น ไม่ได้เห็น nature ว่าบนพื้นผิวแบบ on the field คนเป็นยังไงคนชอบดูอะไรไม่ชอบดูอะไร AI จะไม่มีข้อมูลตรงนั้น เขาอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจริงๆ
อืม
ควรจะทำรายการชนิดไหนดังนั้นเราอาจจะให้
อืม
AI มาคุยกันได้ bounce idea แล้วมี supervisor เป็นพี่อ๋อยมานั่งดูว่าเขาคุยอะไรกัน
อืม
แล้วมีไอเดียอะไรที่น่าสนใจไหม
<laughs> อ๋อ อันนี้ซุ่มอยู่ทำเขาทำอยู่ไหมกำลังพัฒนา AI แบบนี้อยู่ไหมหรือ
มีฮะก็มี
อ่า
จริงๆต้องบอกว่ามีบริษัทหลาย ๆ บริษัทซุ่มทำ AI อยู่หลายชนิดมากก็คงจะมีบริษัทที่ซุ่มทำแนวๆนี้อยู่
อ่าอ่า อ่าค่ะมีอะไรอีกคะคือเมื่อกี้เห็นแล้วว่า Agent AI อ่ะเป็นผิวๆเลยที่ซุ่มอยู่แน่ๆแล้วคุณตีคิดว่ามันจะโผล่ขึ้นมาในอีกไม่นานนี้
Agent ที่ช่วงนี้เห็นกันเยอะๆก็เราจะเห็นข่าวเรื่อง
ค่ะ
embodied AI embody ก็คือ AI เนี่ยแต่ก่อนเป็นเหมือนสมองของเราที่คิดโน่นนี่นั่นตอบ
อ่า
ตอนนี้เป็น agent แล้วก็ยังเป็นสมองที่ไปต่อเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้
ค่ะ
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยสมองเนี่ยมันจะถูก port เข้ามาอยู่ใน physical form ที่เราเห็น
คุณพระ <laughs> คือเป็นมีตัวตนจริงๆอย่างนี้เหรอเป็นหุ่นยนต์
กลายว่า เป็นหุ่นยนต์ใช่เป็นหุ่นยนต์จริง ๆ
อืม
ซึ่งสิ่งที่แตกต่างก็คือแต่ก่อนเนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยมันเป็นระบบที่เราเรียกว่า modular หรือว่าเป็นชิ้นส่วนหลาย ๆ ชิ้นส่วนมาประกอบกัน ยกตัวอย่างเช่น
อืม
สายตาเป็นระบบหนึ่งเรื่องมอเตอร์ขยับแขนขาเป็นอีกระบบหนึ่งการคิดวิเคราะห์เป็นอีกระบบหนึ่งต้องเอาระบบหลาย ๆ ระบบเนี่ยมาต่อกัน ซึ่ง
อืม
มันไม่ค่อยเชื่อมกันแบบ smooth
มันไม่เหมือนคนที่มันโฟลว์อย่างนี้
ใช่มันไม่เหมือนคนใช่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้พวกmulti modal model ก็คือโมเดลที่มีความสามารถที่จะเข้าใจภาพ ความสามารถที่จะเข้าใจเสียง และสามารถสั่งการมอเตอร์ต่างๆ ให้ทำงานได้ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะคุยกับหุ่นยนต์เลยว่าช่วยหยิบแก้วน้ำบนโต๊ะซิงค์ตรงนั้นมาให้ฉันหน่อย ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเราจะให้หุ่นยนต์ทำสิ่งนี้เราต้องเขียนโปรแกรมลงรายละเอียดว่าต้องไปหยิบแก้วน้ำแล้วหุ่นยนต์เนี่ยก็จะทำได้อย่างเดียวก็คือหยิบแก้วน้ำหลังจากที่เราเขียนโปรแกรมนะฮะ
อืม
แต่ว่าหุ่นยนต์โมเดลใหม่ๆที่เป็น multimodal เนี่ยมันมีความเข้าใจภาษาคน
อืม
และเข้าใจภาพและเข้าใจเสียง ดังนั้นเราสามารถบอกว่าช่วยไปหยิบแก้วตรงโต๊ะซิงค์ให้หน่อยวันนี้หรือว่าเราสามารถบอกตัวเดิมว่าช่วยไปหยิบกรรไกรที่ห้องข้างๆให้หน่อย เขาก็จะมีความเข้าใจว่ากรรไกรคืออะไรห้องคืออะไรแปลว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องเขียนโปรแกรมในการสั่งให้หุ่นยนต์อะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นชิ้นละ มันมีความเข้าใจ
อืม
general มากขึ้นว่าแบบโลกนี้เก้าอี้คืออะไรโต๊ะคืออะไร ฉันจะต้องพับผ้าพับผ้าคือ action ที่ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ล้างจานคือล้างยังไงอะไรมันมีความเข้าใจ
อืม
general มากขึ้น เราก็จะเห็นเทรนด์ที่ port AI ที่เป็นสมองมาอยู่ใน physical form ที่เป็นหุ่นยนต์มากขึ้น
นี่คือซุ่มอยู่และกำลังจะมาในไม่เห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วโห
อันนี้เห็นเราเริ่มเห็น ใช่อย่างตัว robot ที่ล่าสุดที่เราจะเห็นของจีนก็จะมี UBTech ของฝั่งอเมริกาก็จะเป็นพวกแบบ Figure อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอ่า
ก็จะมี หุ่นยนต์ออกมาอีลอนมัสก็ทำหุ่นยนต์ของเขาเองแบบที่ชื่อOptimus มั้งฮะ
อืมเราได้ยินคำว่า humanoid
อืม
มันจะเป็นเหมือนมนุษย์เลยไหมต่อไปมันจะแบบ ช้อปปิ้งได้มีการจ้างงาน ไอ้หุ่นยนต์ตัวเนี้ยเพราะมันเหมือนคนแล้วอ่ะเพราะมันทำงานได้มันเก่งละมันก็ได้เงินเดือน แล้วมันก็สามารถไปซื้อของได้ อะไรเงี้ยมันช่วย build GDP ประเทศได้มันเป็นเหมือนคนคนหนึ่งมันจะขนาดนั้นเลยไหม
Form factor ของ humanoid เหมือนคนฮะ
อืม
ซึ่งเจนเซนหวงเขาพูดไว้ว่าทำไมเราต้องทำหุ่นยนต์ที่หน้าตาเหมือนคนด้วยคือหุ่นยนต์อ่ะมันสามารถมี form factor รูปร่างหน้าตาได้เยอะ เจนเซนหวงเขาบอกไว้ว่าโลกเราเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อให้คนอยู่ดังนั้นเก้าอี้เหมาะกับสรีระของคนโต๊ะทางเดินต่างๆเหมาะกับสรีระของคนดังนั้นโลกเราเนี่ยทุกอย่างถูกสร้างมาให้เหมาะกับสรีระของคนอยู่
อืม อืม อืม
ดังนั้นการที่เราทำ AI ที่มีสรีระคล้ายๆคนเนี่ยมันจะง่ายหมายความว่าถ้าเราเป็น
อืม
form factor อื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย work ยกตัวอย่างเช่นขึ้นบันไดถ้าเป็นล้อก็ขึ้นบันไดไม่ได้มันไม่ได้ถูกสร้างมาให้ล้อขึ้นใช่ต้องมีขาอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมันเลยต้องเป็น
อืม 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 ต้องมีขา อ่า
form factor ที่เป็น humanoid แล้ว humanoid เนี่ยก็ปัจจุบัน
อืม
ยังไม่ได้เห็นการใช้งานมากแต่เริ่มมีการ test ละในพวกโรงงานต่างๆยกตัวอย่างเช่นโรงงานประกอบรถยนต์ก็มีหุ่นยนต์
อืม
humanoid ที่ figure ที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้เริ่มเอาหุ่นยนต์ไปประกอบชิ้นส่วนใหญ่ๆแต่ก่อนจะเป็นแขนกลอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ก็เป็น
ค่ะ
humanoid ที่ไปยกของแล้วก็ประกอบร่างต่างๆปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะเห็นพวกโรงงานเป็นพวก adopt ก่อน
เอาไปใช้อืม
แต่ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะเห็นตามบ้านเอามาช่วย ล้างจานช่วยพับผ้างานทั่วไปอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเห็นมากขึ้น
อืม
แล้วก็ช่วยซื้อของเนี่ยก็อาจจะเป็นภาพไกลๆไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมมันมีอะไรที่จะเป็นตัวเร่ง ให้มัน เป็นสิ่งที่จินตนาการที่เราคุยเมื่อกี้มันเป็นจริงมากขึ้นหรืออะไรที่มันจะเป็นตัวที่เป็นอุปสรรคเพราะเรารู้มาว่าAI เนี่ยมันใช้พลังงานแบบเยอะมาก นะคะมันจะเป็นอุปสรรคไหมอ่า
เหมือนที่พี่อ๋อย mark มาเมื่อกี้เลยหนึ่งใน bottleneck ของ AI ปัจจุบันก็คือเรื่อง energy เพราะว่า AI เนี่ยใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ
อืม
อย่าง humanoid robot เมื่อกี้ถ้าเราจะใช้เนี่ยให้นึกภาพว่า robot เนี่ยอาจจะมีแบตเตอรี่ที่ ฟังก์ชันอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วเราก็ต้องให้ robot ไปนั่งพักเติมแบตก่อน
อ๋อ
แล้วก็ค่อยมาใช้อะไรใช่ชาร์จแบตเพราะว่า
อ๋อชาร์จแบต อ่า
มันใช้energy ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ยิ่งให้ robot เก่งขนาดไหน ยิ่งต้องมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ติดอยู่เยอะขนาดนั้น
อืม
แล้วก็
อืม
ใช้แบตเตอรี่เยอะขนาดเยอะเป็นเงาตามตัว แต่ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่ก็พัฒนา
อืม ก็เร็วอีกเนาะอืม
เร็วมากๆสามารถเก็บพลังงานได้เยอะ แล้วก็ชาร์จได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยมันก็บอกมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสิ่งที่ตามกันละกัน มีความต้องการใช้พลังงานเยอะขึ้น
อืม
แล้วเรื่องเทคโนโลยีในการผลิตพลังงาน และ เทคโนโลยีในการเก็บพลังงานก็พัฒนาไปมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เทรนด์ที่เราเห็นก็คือ ปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ใช้ AI เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์เยอะขนาดนั้น ก็มีเยอะแหละ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ใช้
ค่ะ
แต่ในอนาคตถ้าเราเห็น AI ใช้อยู่กับทุกอิเล็กทรอนิกส์
อืม
gadget
อืม
แล้วก็คนเราเนี่ยใช้ AI เป็นสมองที่ 2
อืม
หมายความว่า เราถามตอบกับ AI แล้วก็ใช้ช่วยงานเยอะมากๆ ทุกคนเลยเนี่ยกลายเป็นว่าrequirement หรือความต้องการเทคโนโลยีพลังงานเนี่ยจะสูงขึ้นมากๆซึ่งพอพลังงานสูงขึ้นมากๆเนี่ยเราก็ต้องมีโรงไฟฟ้าหรือว่าโรงพลังงานแหล่งสร้างพลังงานที่สร้างพลังงานได้เยอะ
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นเทรนด์หลายๆinvestor
อา
ที่ไปลงพวกโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กฮะ
อานะคะอันเนี้ยเป็นตัวที่จะเป็นอุปสรรคเนาะตัวที่จะเร่งมีไหมคะที่มันจะยิ่งทำให้แบบโอ้โฮต้องแข่งกันมากขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องความที่อเมริกาต้องแข่งกับจีนเนี่ยแหละครับเป็นตัวเร่งหมายความว่า
อ๋อ อา
โดยเฉพาะทรัมป์เนี่ยต้องการเป็นที่หนึ่ง
ค่ะ
และจีนก็มองว่าจุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่จะต้อง
อืม
ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นจุดเร่ง
อืมอืม
ซึ่งจุดเร่งตรงนี้จะส่งผลให้เกิด investment ที่สูงขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าพอทุกคนให้ความสำคัญมีนโยบายที่ชัดเจน
อืม
คนกล้าลงทุนมากขึ้นอย่างอเมริกาเนี่ยตอนนี้นโยบายเทรนด์ของทรัมป์ก็คือเปิด แล้วก็วิ่งอย่างเดียวพอวิ่งอย่างเดียวปุ๊บ
อืม
investor ก็มั่นใจลงเงินเลย พอลงเงินปุ๊บดึงคนเก่งๆมา
อืม อืม
คนเก่งๆมานั่งทำสุมหัวกันทำอะไรมันก็พัฒนาไปเร็ว
อืม
แล้วคนเก่งๆทั้งสองฝั่งอเมริกากับจีนเนี่ยแข่งกัน
ค่ะ
ก็ เร็วยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ฝั่งอเมริกาก็พยายามจะหาของใหม่
อา อา อืม
ฝั่งจีนก็พยายามจะเอาของที่มีอยู่แล้วมา optimize กลายเป็นว่าเราจะเห็นของใหม่ที่ใหม่มากขึ้น
อืม
แล้วก็ของที่มีอยู่แล้วที่
อืม
optimize แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม AI จะเป็นตัวที่เป็นจุดที่ทำให้เรียกว่าเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรม รอบใหม่เลยไหมขนาดนั้นเลยไหมคะ
หลาย ๆ คนก็มองว่าตอนนี้เชื่อว่า AI กำลังปฏิวัติ เทรนด์การทำงาน การใช้ชีวิตของคนในยุคใหม่ฮะเหมือนอย่างที่พี่อ๋อยบอกว่า
อืม
แต่ก่อนการทำงานเราต้องใช้คน 4-5 คน เดี๋ยวนี้
อืม
ปฏิวัติอาจจะใช้แค่ 2 คน เทรนด์การทำงานเปลี่ยนไปเทรนด์วิถีชีวิตเปลี่ยนไป
อืม
เทรนด์การใช้ชีวิตประจำวันเปลี่ยนไป
อืม
เหมือนอย่างคอนเซปที่ผมบอกเมื่อกี้เรื่องสมองที่ 2
ค่ะ
แต่ก่อนเรามีสิ่งที่เรียกว่า exo memory exo memory ก็คือสมองเราเนี่ยมี memory อยู่ในสมองเราที่เป็น physical เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มือถือเราเก็บ
อืม
memory พวกภาพความทรงจำต่างๆวิดีโอต่างๆอยู่ข้างนอกกลายเป็นว่า
อื ม อืม ค่ะ
exo ก็คือข้างนอกเก็บไว้ข้างนอก memory เก็บไว้ข้างนอกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอีกหน่อยจะเป็น exo cortex ก็คือเรื่องความคิด ปัจจุบันเวลาเราคิดทำอะไรคิดอยู่ในสมอง แต่เดี๋ยวนี้เราสามารถถอดออกมาเป็น ChatGPT
ถอดความคิดมาอยู่ในนี้
ใช่เราก็
อา
bounce ไอเดียกับสมองที่2เนี่ยแต่ก่อนเราจะ bounce ไอเดียอยู่ในสมองตัวเองว่าแบบเออทำอันนี้ดีไหมทำอันนั้นดีไหมแล้วก็คิดเป็น step by step ตอนนี้เรา bounce กับสมองข้างนอกที่เป็นเหมือน ChatGPT
อืม
ทำอันนี้ดีไหมทำอันนั้นดีไหมมานั่งสรุป กลายเป็นว่าเราใช้สมองข้างนอกมานั่ง bounce ไอเดียอะไรเงี้ยก็
อืม
เราก็จะเห็นเทรนด์การใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปมีสมองสองก้อนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วมันก็ส่งผลต่อเศรษฐกิจ
ใช่
ไปเยอะเลย
เพิ่ม productivity ซึ่ง ในมุมหนึ่งอ่ะผมมองว่าไทยเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องaging society
อืม
การที่เข้ามาเพิ่ม productivity เนี่ยเข้ามาปิด gap พอดีเลย
ช่วย
เพราะว่าการที่ในอนาคตเนี่ยเราเป็นสังคมที่มีผู้สูงอายุเยอะ
อืม
แปลว่า workforce ของเราอ่ะจะมีลดลง
อืม
ถ้า workforce ของเรามีลดลง แล้วไม่มี
ค่ะ
AI เข้ามาช่วยอ่ะแปลว่า productivity ของเราอาจจะต่ำแต่พอ
อา
workforce ของเราลดลงแล้วเนี่ยแต่ว่า AI เข้ามาช่วยให้คนจำนวน 2 คนเมื่อกี้ทำงานได้เหมือน
อืม
5 คนกลายเป็นว่า
อืม
AI อาจจะเข้ามาช่วยปิด gap aging society ของเราก็ได้
อืม อืมหลายประเทศเลยที่ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์อยู่
ใช่หลายประเทศ ใช่ฮะ
AI ก็จะมาช่วยเติมเต็มตรงนี้
อืม
เราพูดถึงผลจากการที่ AI มันก้าวหน้าเนี่ยฟังดูเหมือนกับมันในภาคของคนที่ทำในภาคอุตสาหกรรมจะได้รับผลกระทบเยอะแต่จริงๆแล้วมัน คนกลุ่มอื่นๆก็ได้รับผลกระทบ ไปด้วยหรือเปล่าในระบบเศรษฐกิจเนี่ยค่ะใครจะได้ประโยชน์เสียประโยชน์ยังไงกับการเปลี่ยนแปลงของ AI ที่มันเก่งขึ้นบ้างค่ะ
ต้องขอย้อนไปในยุค automation ก่อนละกันที่เป็นยุคที่เราทำ
ค่ะ
automate พวกโรงงานพวกเนี้ย
อืม
คนที่ได้รับผลกระทบ จะเป็นกลุ่ม blue collar หรือคนทำงานโรงงานหมายความว่ามีหุ่นยนต์มาทำปุ๊บ
ค่ะ
จากที่เราอาจจะต้องการคน100คนอาจจะต้องการคนลดลงก็จะได้รับผลกระทบ
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าAI ใหม่ๆ generative AI เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีผลกระทบกับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่ blue collar แต่เป็น white collar แทน
ค่ะ ค่ะ
white collar ก็คือคนที่ทำงานออฟฟิศที่ทำงานที่ต้องใช้สมอง ไม่ว่าจะเป็น coder หรือว่าคนที่เป็นแอดมินหรือคนที่ทำงานกฎหมายที่ต้องใช้
อืม
executive function ที่ต้องคิดอะไรพวกเนี้ย
อืม
ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า AI เนี่ย AI ยุคใหม่และการเข้ามากระทบกับคนที่เป็นกลุ่มคนที่ทำงานโดยใช้สมองมากขึ้น
ค่ะ
จริงๆมันมี research อยู่ว่าคนที่เป็น white collar หรือคนที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยคนกลุ่มไหนจะได้ประโยชน์กับ AI มากเป็นพิเศษ
ค่ะ
มันมี study ว่าคนที่ ไม่มี critical thinking ก็คือ AI พ่นอะไรมาปุ๊บใช้เลยเนี่ย เวลาใช้แล้วเนี่ยประสิทธิภาพการทำงาน drop ลงกว่าเดิม
อืม อืม
แต่ว่าคนที่มี critical thinking หรือว่าสามารถคิดต่อได้ว่าสิ่งที่ AI พ่นมาเนี่ยอันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้มีการฟิลเตอร์คนที่มี critical thinking และใช้ AI เนี่ยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้มากขึ้นกว่าเดิม กลายเป็นว่าจริงๆ
อืม
AI เนี่ยไม่ได้ช่วยทุกคนนะฮะ
ค่ะ
ช่วยกับคนที่ใช้เป็นคิดเป็นแล้วก็มี critical thinking ดังนั้นผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้อง ระมัดระวังแล้วกันแล้วก็อาจจะต้องมีการ up skill re skill คนทั่วไปก็คือใช้ AI ยังไงให้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นและไม่ลดลง
อืม
เพราะว่าบางคนเอา
อืม
AI มาก๊อปวางอย่างเดียว
อืม
แล้วผลมันไม่ดี อันนี้ก็งานก็
อืม
drop ลงเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นปัญหาในอนาคต
อืม อืมทีนี้ต้องถามคุณตีว่าแล้วประเทศไทยของเราตอนนี้มีความพร้อมในการที่จะเอา AI มาใช้ต่อยอดในการช่วยทำให้เกิดเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
จริงๆ เรื่องการใช้อะฮะผมว่าไทยค่อนข้างพร้อม แล้วก็มี awareness หมายความว่า จากที่ไปพูดแล้วเจอหลาย ๆ คนเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ก็ใช้ ChatGPT ในชีวิตประจำวันอยู่เยอะแล้ว ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการใช้และพัฒนาต่อ
อืม
Developer ในไทยก็มี Developer ที่สามารถเอา AI ที่มีอยู่แล้วมาพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ต้องบอกว่าจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือ
อืม
AI ยุคนี้สามารถใช้นักพัฒนาทั่วไปที่ไม่ต้องเป็น AI engineer มาพัฒนาต่อได้ เพราะว่ามันพัฒนาง่าย
อ๋อ อืม
เอา AI โมเดลมาพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันอื่นๆ อะไรอย่างเงี้ยดังนั้น
อืมอืม
นักพัฒนาทั่วไปที่ไม่ต้องเป็น AI engineer สามารถทำสิ่งนี้ได้ มันเลยทำให้เกิด adoption ที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ
แล้วนักพัฒนาไทยเก่งๆ ก็จำนวนมากก็ทำ product ที่เป็น AI อยู่ ดังนั้นเรื่องการใช้งานและพัฒนาณ
อืม ต่อยอด
application level ของเราอ่ะค่อนข้างโอเคแต่ว่าในแง่ของ
อา ค่ะ
research ของเราเนี่ยอาจจะยังตามอยู่ เพราะว่านักวิจัยแล้วก็ทรัพยากรต่างๆ อย่างเช่น talent pool talent density ของเราก็ยังมีค่อนข้างจำกัด แปลว่าในเรื่องของการวิจัยเราอาจจะต้องให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นละกัน
อืม
อาจจะต้องมี งบ R&D แล้วก็ ทุนให้เด็กมาทำวิจัยเรื่องนี้กันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะที่เราเห็นนโยบายในการแบบพยายามจะดึง บริษัทเทคยักษ์ใหญ่ต่างชาติเข้ามาอยู่ในเมืองไทยอันนี้เป็นวิธีหนึ่งไหมคะที่จะช่วยทำให้ต้นทางในการพัฒนาเราเก่งขึ้นหรือมันเป็นปลายทางหรือเปล่าไม่รู้
จริงๆ ที่เราดึงต่างชาติมาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง Data Center
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Data Center ของเจ้าไหน
ค่ะ
ต่างๆ ที่ล่าสุดก็เห็นไม่แน่ใจว่า TikTok อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
AWS ก็เข้ามาเนาะจริงๆ
ค่ะ
มันเข้ามาช่วย Talent Pool ในบางเรื่อง อาจจะเรื่องของการทำ
อืม
Data Center เรื่องของ Hardware อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่เรื่องของซอฟต์แวร์แล้วก็ทฤษฎีของ AI เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้สามารถดึงเขาเข้ามาได้ขนาดนั้น
อืม อืมค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่า AI เป็น field ที่ค่อนข้างกว้าง
ค่ะ
เราอาจจะต้องมาวางจุดยืนแหละว่าเราจะไปในทิศทางไหน เราอาจจะไม่ต้องทำlanguage
อะฮะ
model แข่งกับคนอื่นก็ได้
ค่ะ
เราอาจจะดูว่าโอเคใน landscape ของ AI เนี่ยมีอยู่ประมาณ 20 เรื่อง
อืม
อาจจะมีเรื่องหนึ่งไหมที่เราเอาเป็น national agenda แล้วก็โฟกัส
อืม ค่ะ
เพิ่ม funding อาจจะเป็นเรื่องฮาร์ดแวร์หรือเปล่าเรื่องอะไรก็ต้องมาคุยกันฮะ
ค่ะ อะฮะ ค่ะแต่เป็นเรื่องใหญ่ที่คุณตีคิดว่าควรจะต้องเร่งทำไหมคะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจก็โตช้ามากรั้งท้ายแล้วก็อย่างที่บอกก็คือสังคมสูงอายุด้วย
ใช่ ฮะ
ถ้าเรื่องนี้ช้าอีกมันก็จะยิ่งเสียโอกาสหรือเปล่า
เราต้องหาsection ที่เป็น value added ซึ่ง part เนี่ยจะเข้ามาช่วยเสริมได้เยอะฮะ
อืมแล้วถ้าเทียบกันในระดับภูมิภาคเรา ด้อยกว่าเยอะไหมคะหรือว่าจริงๆเราพัฒนา
ในภูมิภาคของเราก็ถ้าเป็น
เทียบเคียง
Southeast Asia นำอยู่ก็คงเป็นสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จริงๆ
ค่ะ สิงคโปร์
funding ก็ไปลงที่มาเลเซียและ
ค่ะ
อินโดนีเซียไม่น้อยจริงๆของเราแอบจะดูน้อยเทียบกับ
อืม ช้ากว่าหน่อยอา
ประเทศเพื่อนบ้านเราแอบดูน้อยไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะว่าไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องหานโยบายอะไรที่ดึงดูด
อา อืมอืม
บริษัทต่างชาติมาเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะทีนี้คุยถึงบทบาทคุณตีบ้างนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญ AI มันเป็นมายังไงแล้วก็งานที่ ทำอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างรวมถึงตัว
อ๋อ
SCB 10X ด้วยเนาะค่ะ
ครับ ก็จริงๆ ปัจจุบันผมอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า AI Expert
ค่ะ
ซึ่งอยู่ใน ทีมที่เรียกว่า Tech Lab
อืม
คือต้องเล่าอย่างนี้ว่า SCB 10X เนี่ยมีvertical อยู่3 unit ที่เป็นinvestment
ค่ะ
ก็คือทีม VC ที่ดูเรื่อง invest เนาะแล้วก็จะมีทีม Tech Lab คือทีมผมที่คอยทำ due diligence ให้ทีม
อืม
VC แล้วก็ดูเรื่อง emerging technology ต่างๆ รวมไปถึงการ test model ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีม R&D
อืม
R&D ก็จะทำโมเดลอย่างล่าสุดไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมก็คือโมเดลไต้ฝุ่น
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นโมเดล large language model ภาษาไทย แล้วก็มีโมเดลอื่นๆด้วยโมเดลที่เข้าใจรูปภาพอะไรพวกเนี้ยก็เป็น
อืม
มีโมเดลหลายๆโมเดลแล้วกัน suite of model ที่เป็นของไต้ฝุ่น
อือฮึ
ซึ่งเป้าหมายของการทำโมเดลไต้ฝุ่นเนี่ยคือเราต้องการที่จะทำให้มีโมเดลของคนไทยหมายความว่าเราเอาโมเดล
อ่า
Open Source นี่แหละมาพัฒนาต่อ
ค่ะ
ให้มันเข้าใจบริบทความเป็นคนไทยมากขึ้น
ความเป็นไทยอ่า
เพื่อที่จะให้องค์กรในไทยหรือว่าบริษัทต่างๆสตาร์ทอัพในไทยเนี่ยที่อยากพัฒนาต่อยอดแล้วรู้สึกว่าภาษาเนี่ยอาจจะยังเป็น barrier ก็ใช้โมเดลตัวเล็กๆของไทยที่เก่งภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ทีมไต้ฝุ่นเนี่ยก็พยายามจะทำ Open Source เพื่อที่จะมาผลักดันให้ Ecosystem ของเรามีโมเดลที่เป็นภาษาไทยเหมาะกับการใช้งานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมส่วนทางคุณตีเองก็จะคอยเขาเรียกว่าอะไรอะสำรวจตรวจสอบดู
ดูเทรนด์ emerging trend แล้วก็ทำ
เทรนด์ อืม
due diligence ให้กับทีมventure cap ทีมลงทุนนะครับเพราะว่า
อืม อืม
ปกติทีม VC แล้วเราจะลงทุนในบริษัทที่เป็นไม่ว่าจะเป็นพวก blockchain deep tech AI machine learning อะไรพวกเนี้ยแล้วเราจะต้องมีtechnical
ค่ะ ค่ะ
person ที่มาตรวจสอบนิดนึงว่าเทคโนโลยีต่างๆที่เราจะลงทุนนั้นน่ะมันทำได้จริงไหมมันมีโอกาสจะโตไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเป็นคนที่คอยดูตรงจุดนั้นให้
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะนะคะก็เรียกว่า
ครับ
คนที่จะมาเกี่ยวข้องกับ AI มันก็อาจจะมีฟังก์ชันงานใหม่ๆอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะจริงๆมันก็มีทั้งโอกาสแล้วก็มีทั้งสิ่งที่อาจจะโดน
ใช่
disrupt ไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะแต่ว่าทำให้เห็นนะคะวันนี้ว่าข้อมูลเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ AI เนี่ยมันกำลังเปลี่ยนวิถีชีวิตเราแล้วก็ถ้ามันเก่งขึ้นกว่านี้อีกรับรองได้ว่ามันเปลี่ยนโลกแน่นอนนะคะวันนี้ก็ถือว่าได้ข้อมูลที่รอบด้านครบถ้วนนะคะจากผู้เชี่ยวชาญ AI นะคะขอบคุณคุณตีนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ